بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผมจะใช้เวลาประมาณ อาจจะไม่ถึง1ชั่วโมงนะ ช่วงเวลาที่จะใช้เนี่ย ก็จะพูดเรื่อง วาระเร่งด่วนของเยาวชน ถูกต้องปะ ว่าอะไรอะวาระเร่งด่วน แปลว่า ตื่นเช้าสมมติว่าตื่นเช้า ตีห้า มันมีหลายเรื่องที่ต้องทำ ตื่นมานี่ก็หิวใช่ไหม ก็อยากกิน ก็เรื่องแรกก็ต้องกินก่อนใช่ไหม กินข้าวก่อนไหม ตื่นแล้วก็ต้องกินข้าวก่อนใช่ไหม มันมีเรื่องอื่น สำหรับมุสลิมตื่นเช้าก็มันมีเรื่องละหมาด แต่คงไม่ได้ตื่นแล้วก็ไปละหมาดเลยใช่ไหม ก่อนละหมาดก็ต้อง อาบน้ำละหมาด ต้องอาบน้ำละหมาดแปรงฟันอะไรพวกนี้ทำความสะอาด แสดงว่า <coughs> เวลาทำ กิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยมันจะมี โดยอัตโนมัติเลยนะ เราจะลำดับ อะไรที่มันต้องมาก่อน ถ้าเรารู้ว่าตื่นเช้าเนี่ยต้องไปโรงเรียนต้องไป บางคนต้องไปทำงานไปมหาลัย นะ แต่ตื่นจะไปเลยอ่ะไม่ตื่นก็ต้องอาบน้ำก่อนทำความสะอาด <coughs> แต่งตัว เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือหนังสือสมุดต่างๆแล้วค่อยไป แต่ละคนก็อาจจะมีวาระอะไรของเขาอะนะ แต่นี่มันให้เห็นว่าชีวิตของเรา ทุกคนนะก็จะต้องลำดับ วาระ ตามความสำคัญ เราจะไม่ลืมว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์ ทั่วๆไป มนุษย์ทั่วไปนี่เขาก็จะมีวาระที่มันสอดคล้องกับความเป็นมนุษย์ของเขา เช่น คนทั่วไปนี่ ตื่นแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำ มนุษย์ทั่วไปก็ต้องจะถ่ายจะฉี่จะอะไรเนี่ยอันนี้มนุษย์ความเป็นมนุษย์ แต่มนุษย์ทุกคนที่เขาจะอาบน้ำละหมาด เตรียมตัวไปละหมาด เตรียมตัวที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมไม่ใช่ทุกคน <coughs> ก็จะเป็นมุสลิมอย่างเดียว แสดงว่า วาระที่เราจะลำดับเนี่ยมันมีที่เกี่ยวกับตัวเราเองในฐานะที่เป็นมนุษย์และมีที่เกี่ยวกับ ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมคนหนึ่ง ทีนี้สิ่งที่พวกเราควรที่จะลำดับเนี่ย อันนี้จะแนะนำเป็นข้อแนะนำ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็เอาข้อแนะนำของผมที่จะนำเสนอเนี่ยก็ไปประยุกต์ใช้ จะจดไหม มีกระดาษปากกาไหม ไม่ได้บอกน้องๆให้เตรียมกระดาษปากกาอาวุธของเรา มีให้น้องไหม พี่เลี้ยงที่ต้องดูแลน้องๆเราจะแนะนำน้องๆว่า เขามาค่ายนี่เขามา เรียนรู้มาจดจำ บางเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ใครมีกระดาษมี ปากกาเนี่ยไปหยิบได้เลยไม่เป็นไรไปหยิบ เพราะเราจะนั่งฟังอย่างเดียวเดี๋ยวลืมแน่ เพราะเตรียมข้อมูลอยู่
ครับเช
กระดาษใบเดียวก็ได้อันเดียว ไม่ต้องเยอะหรอก เพราะเดี๋ยวเช็คจะถามไงจะถามจะได้ไม่ลืม เราก็มีอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวนะ
จดเลยนะครับมี3เรื่องที่จะเป็นวาระเร่งด่วนที่เราจะต้องใส่ใจมีอยู่3ประเด็น มีอยู่3ประเด็น เรื่องแรกก็คือ เรื่องที่เราต้องรักมากที่สุด มันเร่งด่วนเนี่ยเพราะเราชอบมาก รักมากที่สุด หวงแหนมากที่สุด รักมากกว่าตัวเอง เรื่องแรกนี่ก็คือเรื่องศาสนา ศาสนานี่เป็นวาระเร่งด่วน ไม่ใช่สำหรับเยาวชนอย่างเดียวนะสำหรับ มุสลิมทุกคน และวาระของศาสนานี่มันจะอยู่กับเรา ทุกวัย วัยเด็ก วัย เยาวชน แล้วก็วัยชรา ศาสนานี่ก็ต้อง ศาสนาต้องมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ศาสนานี่มันมีหลายเรื่อง ก็จะลำดับเรื่องที่เราต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญ มีอยู่3ประเด็นเรื่องศาสนาเนี่ยมีอยู่3ประเด็น เรื่องแรก ก็คือความรู้ เราจะให้ศาสนานี่เป็นวาระสำคัญที่สุดในชีวิต ศาสนานี่ก็มีความรู้ที่จะเข้าถึงได้ แล้วเราอยากจะเข้าถึงศาสนาเนี่ยเราต้องทำอะไรเราก็ต้องเรียนรู้อะไรศาสนาอิสลามนี่ต้องเรียนรู้อะไร ไบเบิลใช่ไหม เรียนรู้อะไรศาสนา รู้ว่าจะถามก็เลยไม่มีใครมองเช็คเลย ศาสนาเรียนรู้อะไรอยากจะรู้ศาสนานี่เรียนอะไร
เรียนก็หะดีษแล้วก็อัลกุรอาน
แล้วก็ ศาสนานี่มีอะไรอ่ะ ที่เป็นหลักการนะ กุรอานอะไร
ก็ตัวบทหะดีษ
หะดีษ ศาสนานี่มีสองอย่างนี่แหละ คำพูดของผู้รู้นี่ไม่ใช่ศาสนานะ ศาสนานี่ก็คือกุรอานและหะดีษ ฉะนั้นเราอยากจะ เข้าถึงความรู้ของศาสนาเป็นวาระเร่งด่วนเลยนะ เราจะต้องขยันเรียนรู้ศาสนา ขยันเรียนรู้ศาสนาก็แสดงว่าเราต้องเข้าถึงอัลกุรอาน และหะดีษ เรียนรู้ แต่ความรู้ศาสนานี่มันเยอะเยอะมากเลย เราจะเรียนรู้อะไร เราเรียนรู้ สิ่งที่เราต้องใช้ สิ่งที่เราต้องใช้ ในชีวิตของเรามีหลายเรื่องที่เราต้องใช้ ความรู้ถ้าเราต้องละหมาดก็ต้องเรียนรู้เรื่องละหมาด ถ้าเราจะถือศีลอดก็ต้องเรียนรู้เรื่องถือศีลอด เรื่องหลักการต่างๆเกี่ยวกับการถือศีลอด ถ้าเรามีสตังค์จะออกซะกาตเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของซะกาต แสดงว่าวาระเร่งด่วนนี้มันขึ้นอยู่ที่ <coughs> สิ่งที่เราจะปฏิบัติ แต่บางทีนะ ถ้าเรามีเวลานี่ ก็เรียนรู้ในสิ่งที่เราอาจจะไม่ใช้ก็ได้ เหมือนอิหม่ามชาฟี อีนี่ ได้เรียนรู้เรื่องราวศาสนานี่ ถึงขนาดเป็นผู้รู้นะบอกว่าเป็นผู้รู้และสามารถสอนคนอื่นบอกว่าอิหม่ามชาฟีนี่นั่งสอนบรรยายในอายุตอนนั้นน่ะ13นี่ เขาบอกว่ายังไม่บรรลุศาสนาภาวะ ยังไม่บรรลุศาสนาภาวะนี่ยังไม่ต้องถือศีลอด ยัง ยังไม่ใช่วาญิบสำหรับเขานะ แต่เขาได้เรียนรู้ถึงระดับที่สามารถสอนคนอื่นได้ เพราะอิหม่ามชาฟีแต่ก่อนนู้นเขาก็ขยัน เรียนรู้ศาสนาตั้งแต่เด็กเลย คุณแม่ของเขาเนี่ยก็จะดูแลเขาเรื่อง เรียนรู้เรื่องศาสนา อิหม่ามชาฟีอัลลอฮ์ให้เนี่ยเขาท่องจำเก่งเนี่ย อิหม่ามชาฟีเนี่ยเวลาเขาจะอ่านหนังสือนี่ หนังสือมันมีสองหน้าใช่ไหม เขาต้องเอามือเนี่ยมาปิดหน้าหนึ่งจะได้ เพราะถ้าหากว่าตานี่พลาดไปมองนี่จะจำก็จะสับสนก็ต้องปิดก่อน จะได้อ่านเฉพาะหน้านี้เนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่านมาปิดหน้านี้แล้วก็อ่านหน้านี้ ไม่งั้นความจำเขาจะทำให้อ่านอะไรนี่ก็จำแม่นเลย และนี่ที่ทำให้อิหม่ามชาฟีนี่ อายุ 5 ขวบนี่เขาท่องจำกุรอานเสร็จแล้ว อายุ10 ขวบนี่ ท่องจำ หนังสือมุวัตตะมาลิก อิหม่ามมาลิกนี่มีหนังสือหะดีษนะมีอยู่ประมาณ 2,000 หะดีษ 2,000 บท รวมถึงฟัตวาอุลามะในยุคนั้นหนังสือเล่มใหญ่นี่ เรื่องเป็นเรื่องนี่อิหม่ามชาฟีแต่ก่อนนู้นยากจน ไม่มีตังค์จะซื้อกระดาษ เขาก็ ไปหาอิหม่ามมาลิกเนี่ยเขียนหะดีษเนี่ยใช้กระดูกสะโพกวัวสะโพกอูฐอะไรเงี้ยกระดูกมันจะใหญ่ใช่ไหมก็เขียนหะดีษแล้วก็ไปเก็บที่บ้านทีนี้เขียนไปเขียนมานี่บ้าน กระดูกเต็มไปหมดเลยอ่ะ แม่เขาก็บอกว่าเอาจะทำยังไงเนี่ย อิหม่ามชาฟีก็เลยใช้เวลาไม่กี่วันนี่นะอ่านท่อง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  จะได้เคลียร์บ้านจะได้ ไม่รกเพราะ มันเยอะเกิน อันนี้ถ้าเรามีเวลานะเราก็เรียนรู้ อาจจะไม่ใช่เร่งด่วนก็ได้แต่เรามีเวลาท่องจำกุรอานก็ท่องจำกุรอานเวลาท่องจำหะดีษเนี่ยก็ท่องจำหะดีษ แต่สิ่งที่มันเร่งด่วนเนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้อง นะ สรุปแล้ว วาระเร่งด่วนของเรื่องศาสนานี่ก็คือเรื่องความรู้เรียนรู้ และเรียนรู้อะไรที่เร่งด่วน เรื่องที่เราต้องปฏิบัติ นะครับ เรื่องที่สองที่เกี่ยวกับศาสนานี่ก็คือเรื่อง การทำอิบาดะห์ หมายถึงว่า เยาวชนเนี่ยจะต้อง ให้เรื่องอิบาดะห์เนี่ยเป็นวาระ ที่สำคัญที่สุดที่เร่งด่วนที่สุดในทุกกรณี เราไปโรงเรียนไปมหาลัยเราไปเล่นบอล เราไปหาเพื่อน เราไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหน ถ้ากิจกรรมนั้นน่ะมันชนกับเวลาละหมาดเวลาละหมาดนั้นจะเป็นวาระเร่งด่วน ต้องละหมาดก่อน มา ต้องมาก่อน ถ้าหากว่า อิบาดะห์นี่หมายถึงว่า เราจะต้อง รู้ว่าหน้าที่ของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ ให้ทำต้องรู้เวลาของมันนี่มันอยู่ในเวลาใด แล้วก็เงื่อนไขในการทำอิบาดะห์นี่ต้องเป็นยังไง อย่างเช่นถึงเดือนรอมฎอนแล้วเราต้องถือศีลอด โอ้ยถือศีลอดไม่ได้แล้วเพราะจะไปค่ายไปฝึกซ้อมเล่นบอลแล้วก็มันฝึกทั้งวัน มันถือศีลอดไม่ไหวจะทำยังไงดีอ่ะอันนี้ สำหรับมุสลิมพูดแบบนี้ไม่ได้นะ สำหรับมุสลิมเนี่ย ถ้าเรื่องศาสนานี่มันมาก่อนนะแสดงว่าเรื่องอื่นเนี่ย ต้องมารอง มาเป็นเรื่องที่หลังถึงขนาดที่เราต้องเสียสละนะ ถ้าอะไรที่สมมติว่าถ้าอะไรที่ต้องยกเลิก สมมติเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ยมัน นัดกันไป กินชาบู กี่โมง 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งเฮ้ยนี่เวลาละหมาดอัสรีพอดีเลยอ่ะเฮ้ยมาเดี๋ยวละหมาดอัสรีทีหลังก็ได้เดี๋ยวไปรวมกับมักริบนู่นมีด้วยเหรอ รวมกับอัสรีกับมักริบมีไหม
ไม่มี ไม่จำเป็นก็ไป
ก็แคนเซิลไปเลย ที่เราว่าเร่งด่วนนี่ก็หมายถึงว่าเรื่องศาสนาต้องมาก่อนแล้วก็เรื่องอื่นล่ะถ้าเรื่องอื่นเนี่ย ถ้าไม่บาปนะแล้วก็สามารถ รวมได้กับเรื่องศาสนานี่ก็ได้ให้ทำศาสนาหรือถ้าศาสนานี่มันพอเลื่อนได้อย่างเช่นเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราละหมาดแล้วก็ไปกินชาบูก็ได้โอเคงั้นโอเค ใช่ไหม กิจกรรมทุกกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ศาสนาบางทีนี่ก็อาจจะให้ ข้ออารมณ์อร่วยเช่นเรื่องรวมละหมาดอย่างเงี้ยรวมละหมาดดูรีกับอัสรีอย่างเงี้ย แต่มันมีเงื่อนไขไง เราจะไม่ใช่ว่าอ๋อนี่พอดีจะเล่นบอลนัดกับเพื่อนก็เล่นบอลแล้วก็ช่วงเล่นบอลนี่มันพอดีตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงไม่น่าจะทันละหมาดดูรีรวมกับอัสรีได้ไหมไม่ได้ รวมเวลาละหมาดนี่ต้องมีความจำเป็น แต่เล่นบอลนี่มันเรื่องจำเป็นไหม ไม่จำเป็น แสดงว่าต้องทำอะไรก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้เรา <coughs> ที่มาทำให้เราเนี่ยต้องทำอิบาดะห์ตรงเวลาตามเงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด เรื่องที่สาม การ รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและดุอา ทำไมอ่ะ เพราะการซิกรุลลอฮ์และการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นวาระที่ทำให้เยาวชนทุกคนเนี่ย มีที่พึ่ง ทุกกรณีทุกเวลาทุกสถานที่ บางทีเราเจอปัญหา หาเพื่อนมาช่วยไม่มีใคร โทรไปหาพ่อแม่ไม่มีใครรับสาย ไม่มีใครจะช่วยเลย จะทำยังไงดีฮะ มีใครล่ะที่เราขอความช่วยเหลือได้ทุกเวลา ไม่ต้องมีเบอร์มือถือไม่ต้องมี เงื่อนไขใดๆเลย ก็มีอัลลอฮ์ พระองค์ผู้เดียว ที่เราสามารถยกมือแล้วก็ขอดุอาทันที ฉะนั้นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องเร่งด่วนที่มันต้องอยู่ในความสำนึกของเยาวชนตลอดเวลา นั่งอ่านหนังสือดูหนังสือไม่เข้าใจอ่านแล้วอ่านอีกก็ไม่เข้าใจ ทำยังไงอะ ยกมือขอดุอาโอ้อัลลอฮ์ ช่วยให้เบาได้อ่านหนังสือแล้วก็เข้าใจง่ายๆหน่อยครับ โอ้อัลลอฮ์ช่วยให้ อ่านแล้วก็ ซึ้งในเนื้อหาของวิชานี้ ด้วยเถิด เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทุกเวลา ยิ่งในเวลาที่มันจะเป็นวิกฤต ถ้าเรามีข้อผูกพันกับอัลลอฮ์ที่ดีนะ เรื่องนี้มันจะเป็นจุดแข็งของเยาวชนทุกคน ที่พึ่ง ที่สามารถให้กำลังใจได้ให้เราได้มีความแข็งแกร่ง สามอย่างนี้เรื่องแรกความรู้เรื่องที่สองอิบาดะห์เรื่องที่สามซิกรุลลอฮ์และดุอานี่มันจะเป็นเสน่ห์ของเยาวชนมุสลิม เสน่ห์นี่หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเราอยู่ที่ไหนนี่นะใครๆก็รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเยาวชนมุสลิม และเรายิ่งมีความเข้มข้นในเรื่องความรู้เรื่องอิบาดะห์เรื่องซิกรุลลอฮ์นี่นะเรายิ่งมีเสน่ห์เด่นกว่าคนอื่น ถ้าเราขยัน ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของศาสนา ขยันท่องจำกุรอานขยันท่องจำหะดีษถ้าเราขยันทำอิบาดะห์ถ้าเราขยันซิกรุลลอฮ์ ขยันขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่แน่นะครับ ถ้าเรา สามารถ ได้ทำสามอย่างนี้อย่างเคร่งครัด เราอาจจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์คัดเลือก ที่จะตอบรับดุอาของเขา อัลลอฮ์จะคัดเลือก ให้เป็นคนที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีบารักัต ในการเรียนรู้ในการศึกษาในการใฝ่หาความรู้ เพื่อจะให้เราได้เป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องความรู้ในเรื่องมารยาทในเรื่อง การปฏิบัติการประกอบศาสนกิจ ถ้าเราใส่ใจ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินตัศดุกิลลาฮะยัศดุกะถ้าหากว่าเรา จริงใจกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะจริงจังกับเรา แสดงว่าถ้าเราจริงใจในการเรียนรู้จริงใจในการทำอิบาดะห์จริงใจในการซิกรุลลอฮ์นี่อัลลอฮ์ก็จะจริงจังกับเรา จริงจังยังไงอ่ะเรียนรู้มันก็จะ เป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยาก ทำอิบาดะห์ก็จะกลายเป็นเรื่องที่มีความสุขเพราะอัลลอฮ์จะให้ถ้าอัลลอฮ์ตอบรับสิ่งที่เรา ทำมาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทน ถ้าเราตอบรับนะอัลลอฮ์ก็จะตอบแทน ความรู้ก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย อิบาดะห์ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสุข นะ ความสุข ยิ่งกว่าเล่นเกมอีก เล่นเกมนี่มัน สุขที่สุดใช่ไหม เราซิกรุลลอฮ์นี่จะได้มีความสุข ความสุขยิ่งกว่าแชท ยิ่งกว่าเมาเนี่ยแชทเนี่ยเมาไปเมามาแชทไปแชทมา บางทีแชทกันเป็นชั่วโมงไม่เบื่อ แต่ซิกรุลลอฮ์ สัก5 นาที ชักจะเบื่อละ แต่ถ้าเราจริงใจในการ ซิกรุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะให้เราได้มีความสุขซิกรุลลอฮ์เป็นชั่วโมงไม่เบื่อจะมีความสุขแต่อันนี้เราต้องขยันไง เรื่องแรกคือเรื่องเร่งด่วนเรื่องแรกคือเรื่องศาสนาใช่ไหม จดไว้แล้วใช่ไหม ไม่ต้องมองนะ มิกดาน3 เรื่องอะไรไม่มองไม่มองไม่มองไม่ให้มอง
ความรู้
ความรู้
ทำอิบาดะห์
ทำอิบาดะห์
รำลึกถึงอัลลอฮ์
แล้วก็รำลึกถึงอัลลอฮ์3 เรื่องนะ จดจำไว้ นะ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยเราค่อยถามทีหลังนะครับ เรื่องที่สองเรารักศาสนารักศาสนาเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องรักมากที่สุด รองจากศาสนานี่นะ รักตัวเอง เห็นเขาพูดกันบ่อยนะ รักตัวเอง ใช่เราต้องรักตัวเอง นี่รักตัวเอง ก็ต้องดูแลตัวเอง ใช่ไหม ไม่ใช่รักตัวเองแล้วก็ปล่อย ตามอำเภอใจเพราะอะไรเพราะใจเราเนี่ยบางทีก็จะพาไปสู่ความหายนะก็ได้ ถ้าเราจะรักตัวเองเนี่ยมีสามเรื่องที่เร่งด่วน สามเรื่องที่เร่งด่วน ที่จะทำให้ เราเนี่ยสามารถ สร้าง ตัวเองสร้าง ชีวิตของเรา ให้แข็งแกร่งที่สุด คือคำว่ารักตัวเองนี่หมายถึงว่าเราจะต้อง มีวาระเร่งด่วนในการสร้างบุคลิกภาพของตัวเอง เพราะการที่เรามีบุคลิกของเรา แสดงว่าเรา รักตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเรา เลียนแบบคนอื่น เอาเช่น เยาวชนบางคนเนี่ยก็จะชอบ แต่งตัวตามแฟชั่น เยาวชนที่แต่งตัวตามแฟชั่นเนี่ยรักตัวเองไหมไม่ เขารักคนอื่น เขาชอบดาราคนนู้นชอบ นายแบบคนนู้น เพราะเขาเลียนแบบแต่ถ้าเขารักตัวเองเนี่ยเขาก็ต้องมีบุคลิกของตัวเอง ไม่ใช่เลียนแบบของคนไม่ใช่เลียนแบบคนอื่น บุคลิกของเราในฐานะที่เป็นเยาวชน มุสลิม ที่มีความรู้ ที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษ ที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างเคร่งครัด ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลา บุคลิกนี่นะ ที่เราต้อง ก่อบุคลิกของเราสร้างบุคลิกของเราเนี่ยมีอยู่สามวาระเร่งด่วน มีอยู่สามวาระเร่งด่วนจดไว้เลยนะ เรื่องแรก เรื่องมารยาท เพราะอะไรอ่ะ เพราะในศาสนานี่ มีเป้าประสงค์สำคัญของเรื่องศาสนานี่ก็คือเรื่องมารยาทนบีบอกว่าอินนะมาบุอิสตุ ลิอุตัมมิมะศอลิฮะลอัคลาก ฉันเนี่ยถูกส่งมาอัลลอฮ์ส่งนบีมาเพื่อจะได้สอนมารยาทให้มันสมบูรณ์ ทุกคนเนี่ยจะได้มีมารยาทที่สมบูรณ์ เอาแสดงว่า เรื่องมารยาทนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องศาสนา แต่ เนื่องจากว่ามารยาทนี่มันมีเยอะไง และมารยาทเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องมันไม่ได้เป็นภาคทฤษฎี ถ้าศาสนานี่สอนเรื่องมารยาทเนี่ยมันก็คือทฤษฎี แต่มารยาทเนี่ยมันต้องปรากฏ ในบุคลิกของเรา เช่น ศาสนาสอนให้เราใจบุญ ไม่ใช่คนขี้เหนียว อันนี้ทฤษฎี แต่เราจะทำยังไง เราต้องปฏิบัติมารยาทนี้ในตัวเรา จะไม่เป็นคนขี้เหนียว เรามี เราก็ต้องให้ เรามีเราก็ต้องให้ เราอัลลอฮ์ให้อะไรกับเราเนี่ยเราก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นด้วยอันนี้เนี่ยคือมารยาท ของ ความใจบุญของมุสลิมที่ต้องไม่ใช่คนตระหนี่ทีเหนียว นะครับศาสนาสอนให้เราได้มีความละอาย มารยาทนี่คือความละอาย ความละอายที่ทำให้เราเนี่ย ไม่กล้าทำความชั่ว ทำให้เราเนี่ยปกปิด เอาเราะห์ร่างกายสรีระของเรา เพราะความละอายเนี่ยมันเป็นมารยาททั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ ฉะนั้นเอาเราะห์ของเราเนี่ยเราจะไม่เปิดเผย แล้วก็ ถ้าเกิดในกรณีที่ เสื้อผ้าของเรา เนี่ยลืมไว้ที่ไหนเนี่ยเราก็จะรู้สึกอายเราจะเอาอะไรมาปกปิดหรือถ้าสมมติว่าเสื้อมันขาดอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ากางเกงขาดที่หัวเข่าขาดที่ บนหัวเข่าเนี่ยเราก็จะรู้สึกอาย แต่ถ้าเยาวชนพวกที่ชอบเลียนแบบตามแฟชั่นนั่นโอ้ยิ่งขาดยิ่งภูมิใจ ขาดตรงนู้นขาดตรงนี้ขาดตรงนั้น ขอให้ขาดให้มันเยอะแล้วกัน ยิ่งภูมิใจอันนี้ ไม่ใช่ถ้าเรามีมารยาทเนี่ยมันจะร่างบุคลิกของเรา ถ้ามีใครบอกว่าคนนี้ขี้อายไม่ใช่เรื่องที่ตำหนินะ โอ้ยคนนี้ขี้อาย เป็นเรื่องดีเพราะท่านนบีขี้อาย ท่านนบี เป็นลักษณะเด่นชัดของท่านนบีนี่ก็คือเรื่อง มารยาทของความละอายเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าความละอายนี่คือมารยาทแห่งศาสนาหมายถึงว่าเป็นมารยาทที่โดดเด่นที่สุดของอิสลามนี่ก็คือเรื่องความละอาย ฉะนั้น เราต้องใช้เวลาตลอดเวลานะในการศึกษาเรื่องมารยาท มีนะหนังสือที่เกี่ยวกับมารยาทหนังสือฟัรดูอีนหนังสือศาสนานี่มีที่สอนเรื่องมารยาท แต่มีที่ง่ายกว่านั้นนะเรียนรู้มารยาท มีใครรู้ไหม ไม่ต้องอ่านหนังสือแต่ได้เรียนรู้มารยาทอย่างดีเลย มีใครรู้ไหม จะเรียนรู้มารยาทยังไงไม่ต้องอ่านหนังสือ
มี
นบีเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เรียนรู้จากก่อนนะพี่
ก็บอกว่าไม่ต้องอ่านไงเราจะไม่อ่านไง
อ๋อ ก็เปิดฟัง
จะรู้มารยาทยังไง ไม่ต้องอ่านหนังสือนะ แต่จะเรียนรู้มันจะรู้มารยาทเนี่ยปฏิบัติมารยาทที่ดีงามแต่ไม่ต้องอ่านหนังสือเลย
มอง
มองใคร มอง
มองผู้รู้ที่มีมารยาทดี
คน ที่มีมารยาทไม่ต้องมองเชคก็ได้
อ๋อ
ใครก็ได้ที่มีมารยาท แล้วเราจะรู้ยังไงใครที่มีมารยาทโอ้ในสังคมนี่เขาจะชี้เลย พ่อแม่เราหรือญาติพี่น้องเราหรือผู้รู้ของเราเนี่ยเขาอยู่ในคนนี้เนี่ยมีมารยาทที่ดี ถ้าเอาตัวเขาบอกว่ามารยาทที่เราก็ไม่รู้เขามีมารยาทอะไรล่ะเราก็จะเรียนรู้จากอะไรเรียนรู้จากพฤติกรรมมารยาทของเขาแล้วบางทีเราก็อยู่ด้วยกันนี่เราก็อยู่ด้วยกันในค่ายเนี่ย พี่เลี้ยงคนนี้มีมารยาทน้องค่ายคนนี้มีมารยาทเราก็ศึกษาเรียนรู้ มารยาทนี่มันเป็นเรื่องสัญชาตญาณนะ หมายถึงว่าอัลลอฮ์ปลูกฝังไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ อะไรอะเรื่องที่น่ารักอะเรื่องที่ทุกคนนี่เขาจะชื่นชอบ นะ แต่เรื่องที่บางคนชอบแต่คนอื่นไม่ชอบเนี่ยนี่จะเป็นมารยาทไม่ได้อย่างเช่น คนหนึ่งแบบว่า ปากจัด พูดอะไรก็ต้อง มีต้องด่าคนอื่นบางคนชอบโอ้ยคนนี้พูดน้ำมันว่ะอันนี้ไม่ใช่มารยาทที่ดี มารยาทที่ดีเนี่ย มันเป็นมติคนในสังคมทุกคนเนี่ยจะชอบ ใครๆเนี่ยเห็นคนทำอะไรแบบอะไรสักอย่างนึงโอ้โหนี่คนนี้สุดยอดเลยมารยาทเขาดีมาก เรียนรู้มารยาทจากพฤติกรรมของคนอื่นอันนี้ง่ายที่สุดไม่ต้องมีหนังสือนะ เรียนรู้มารยาทจากผู้รู้เรียนรู้มารยาทจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะโดยเฉพาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแนะนำนี่นะนี่มารยาท